ถึงเรื่อง linking verb และ linking verb เนี่ยจะเป็นกริยาบทสุดท้าย หัวข้อสุดท้ายในเรื่องกริยานี้เลย เดี๋ยวพอ linking verb จบปุ๊บเจ๊ก็จะพาเราเนี่ยเปลี่ยนไปบทต่อไปแล้วเนาะอ่ะทีนี้มาต่ออ่ะถูกต้องถูกต้องรู้สึกกลัวใช่เลย linking verb คืออะไรอ่า linking verb คืออะไรมาดูคำศัพท์ก่อนเร็วคำว่า link คำว่า link แปลว่าเชื่อมโยง หรือแปลว่าเชื่อมต่อ เชื่อมโยงหรือเชื่อมต่อนะ ทีนี้แล้ว linking verb อะที่ใช้เชื่อมเชื่อมโยงเชื่อมต่อเชื่อมอะไรอะเจ๊เชื่อม adjective ค่ะ เชื่อม adjective คำคุณศัพท์นะ เดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยววันนี้บทต่อไปจะเป็นเรื่อง adjective เราก็จะได้รู้กันว่าไอเชื่อม adjective adjective คืออะไร เดี๋ยวจะได้เจอเจอในบทต่อไปนะเชื่อม adjective เท่านั้นเกิดมาเพื่อวางอยู่หน้า adjective เราก็จะเห็นโครงสร้างมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เจ๊ขอย่อ linking verb ว่า แอล เค วี นะ หลังจากนี้ถ้าเห็นเจ๊เขียนว่า แอล เค วี ให้รู้กันว่ามันคือ linking verb แล้วมันก็จะตามด้วย adjective อย่างเงี้ยเสมออ่ะเขียนสรุปโครงสร้างไว้ด้านบน น้องถามว่าคำว่า terrify เนี่ยเป็น verb of emotion หรือเปล่าคะ ใช่คำนี้ใช่ไหมเนี่ยคำว่า terrify terrify เนี่ยก็เป็น verb of emotion เป็น special verb เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นกริยาธรรมดาก็จะแปลว่าทำให้กลัว He terrified me เขาทำให้ฉันกลัวอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือถ้าเป็น terrifying ก็แปลว่าน่ากลัวก็ได้เหมือนกันเนี่ย เป็นกริยาในรูปที่เจสอนเมื่อกี้ถูกต้อง ทีน้องบอกว่าไม่ทันไม่ทันข้อไหนไม่ทันข้อบนหรือข้อล่างอ่ะ อันเนี้ยเหรอ เนี่ยใช่ไหม linking verb คือ link เชื่อม link แปลว่าเชื่อมโยง link แปลว่าเชื่อมต่อ แล้วก็ linking verb บวก adjective ได้แก่อะไรบ้าง ทุกคนมาดูกับเจนะ เจเขียนความหมายให้แล้ว เราจะสังเกตว่าคำศัพท์แต่ละตัวมันจะมีความหมายเป็นของมันเอง เริ่มต้นจากคำนี้นะ seem แปลว่าดูเหมือนว่า sound แปลว่าดูเหมือนว่า หรือแปลว่าฟังดูเหมือนว่า ฟังเหมือนว่าคำว่า stay เจ๊ stay เคยสอนกันมาว่า stay แปลว่าอยู่นี่อยู่อาศัยนี่อ้าวแล้วอันนี้แปลว่ายังคงคืออะไร ก็เพราะว่ามันเป็น linking verb ไงมันไม่ใช่กริยาทั่วไปแต่มันเป็น linking verb ความหมายมันถึงไม่เหมือนเดิม stay แปลว่ายังคง หรือแปลว่าจุดๆๆต่อไป Go เจ๊คำว่า go มันแปลว่าไปไม่ใช่เหรอ แล้วแล้วอันนี้อะไรเนี่ย go แปลว่ากลายเป็นอะไรเนี่ยเจ๊เอ้าก็มันเป็น linking verb ใช้กับ adjective ความหมายก็เปลี่ยนสิ go แปลว่ากลายเป็น เนี่ยต้องจำเองเลย ต่อไป get เจ๊ที่เรียนมา get แปลว่าได้รับไม่ใช่เหรอ เจ๊ get แปลว่าเข้าใจไม่ใช่เหรอบอกใช่ แต่ get ถ้าใช้กับ adjective แล้วมันเป็น linking verb มันจะแปลว่าเริ่มจาก grow เจ๊คำว่า grow อะ grow แปลว่าปลูกเหมือนปลูกต้นไม้ ใช่ แปลว่าเจริญเติบโต ใช่ แล้วเริ่มจากมายังไงอ้าวเป็น linking verb ใช้กับ adjective แปลว่าเริ่มจากเจ๊คะ taste ปกติแปลว่าชิมอาหารไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่พอเป็น linking verb แปลว่า มีรสชาติ อ่ะ จดนะ จดนะ เจ๊จะใช้ปากกาสีส้ม เพื่อเป็นตัวแทนของกริยารูปธรรมดา ถ้าเป็นกริยาธรรมดา stay จะแปลว่า อยู่ ถ้าเป็น linking verb จะแปลว่ายังคง go ถ้าเป็นกริยาธรรมดา แปลว่าไป ถ้าเป็น linking verb แปลว่ากลายเป็น ต่อไป get ถ้าเป็นกริยาธรรมดา แปลว่าได้รับ หรือแปลว่าเข้าใจ แต่ถ้าเป็น linking verb แปลว่าเริ่มจาก ต่อไปคำว่า grow ปกติแปลว่าเพาะปลูก ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ หรือแปลว่าเจริญเติบโต แต่ถ้าเป็น linking verb จะแปลว่าเริ่มจาก อ่ะ ช้าๆ ค่อยๆ จดไป นะคะไปต่อ ต่อไปคำว่า taste taste คำนี้ถ้าเป็นกริยาโดยปกติ มันจะแปลว่าชิม ชิมรสชาติชิมอาหาร แต่ถ้าเกิดเป็น linking verb เขาจะแปลว่า มีรสชาติ มีรสชาติคำว่า turn turn ถ้าเป็นกริยาทั่วไปแปลว่าเลี้ยวใช่ปะเลี้ยวหรือหัน หันซ้ายหันขวา turn left turn left turn right turn right เลี้ยวขวา หันหน้าทางขวา turn เมื่อกี้เจ๊พูด turn right turn left ไปวะ turn right หันหน้าทางขวาหรือเลี้ยวขวา turn left หันทางซ้ายหรือเลี้ยวซ้าย ดังนั้นคำว่า turn เนี่ยแปลว่า หัน หรือแปลว่าเลี้ยว หรือแปลว่าหมุนไป แต่ถ้าเป็น linking verb มันจะแปลว่ากลายเป็น กลายเป็น เดี๋ยวตัวไหนที่มันที่มันเด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะไฮไลท์ไว้ให้เนี่ยตัวพิเศษ อันนี้ตัวพิเศษจะเยอะนะ น้องถามว่า insane แปลว่าอะไร insane เป็น adjective นะคะ แปลว่าเป็นบ้านะคะ เหมือนคำว่า mad นะ นี่ทุกคนใช้ dictionary เป็นปะเนี่ย อีแป๊บหนึ่ง เวลาที่เราสงสัยเรื่องคำศัพท์เนี่ย เราสามารถเปิด dictionary ได้นะ นี่ไง เดี๋ยวเจ๊เปิดให้ดู สมมุติเราสงสัยคำว่า insane ใช่ไหม เราก็เปิดเข้าไปนี่ขึ้นแล้ว อ่านออกเสียงว่าไงเนี่ย กดฟังเสียงได้ด้วยเห็นไหม
Insane. Insane.
กดฟังเสียงได้ insane เป็น adjective นี่ไงเขียนไว้ว่าเป็น adj คือ adjective แปลว่าที่บ้าวิกลจริต Insane people are treated in a mental hospital คนบ้านั้นต้องถูกรักษาอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชเนี่ยและยังจะมีเห็นไหมยังจะมีคำ synonym อีกนะ ว่าสามารถใช้ crazy mad insane maniac loco rabid เนี่ยใช้คำศัพท์ไหนแทนกันได้เนี่ยเห็นไหม dictionary เก๋ๆ very good มากเลยเดี๋ยวนี้อ่ะกลับมาที่ตรงนี้ต่อนะ กลัวว่าน้องๆจะเปิด dictionary กันไม่เป็นช่วงนี้ ข้อต่อไป verb to be จริงๆ verb to be อ่ะมันไม่ใช่ linking verb หรอก แต่ว่ามันใช้ตามด้วย adjective ได้เหมือนกัน ก็เลยใส่มาให้ในสูตรเลย เดี๋ยวเจ๊จะพาท่องไงนะ อันต่อไปค่ะ อันต่อไปบอกว่า become คำว่า become แปลว่ากลายเป็น อันนี้ตรงๆอยู่แล้ว look คำนี้ค่ะคำว่า look เนี่ย ปกติที่เรารู้กันคือ look แปลว่าจ้องดูใช่ปะ look ปกติเป็นกริยาแปลว่าจ้องดูหรือว่ามองดู แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น linking verb ใช้กับ adjective อะมันจะแปลว่า เฮ้ย ดูเหมือนว่า เอ๊ะ ดูมีลักษณะว่า อืม มันจะไม่ใช่การจ้องดูอย่างนี้แล้วอะแต่มันจะ เฮ้ย วันนี้เธอดูดีจังเลย ฉันว่าหนังเรื่องนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะ ฉันว่า อืม คนนี้ก็ดูใช้ได้เลยนะ เห็นไหมคือมันไม่ใช่การจ้องดูอะแต่แบบ เอ๊ะ ดูแล้วลักษณะเขาโอเคอะประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ไปต่อคำว่า remain remain แปลว่ายังคงสภาพนั้น อันนี้ความหมายเขาตรงๆอยู่แล้วค่ะ keep แปลว่าเก็บรักษา รักษาสภาพนั้นให้คงอยู่ รักษาสภาพ จุดๆๆให้คงอยู่ อ่ะ ตัวต่อไปคำว่า drive นะคำว่า drive ปกติเป็นกริยาแปลว่าขับรถใช่ป่ะแบบอ้าว I drive my car อย่างเงี้ยแบบแปลว่าขับรถ แต่ถ้ามันเป็น linking verb นะ drive มันจะแปลว่าทำให้ find อุ้ยเจ๊คำว่า find ปกติเนี่ยแปลว่าค้นหาใช่ไหม หรือแปลว่าค้นพบใช่ไหม แต่ถ้าเป็น linking verb จะแปลว่าคิดว่า เห็นว่า มองว่านะคิดว่าเห็นว่ารู้สึกว่าผมมองว่าในมุมนี้เนี่ยผมคิดว่าในมุมนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าในเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นความหมายเนี่ย รู้สึกว่า เห็นว่า คิดว่า มองว่า อันนี้จะเป็นความหมายของ linking verb นะคะ ต่อไปคำว่า smell smell เนี่ยกริยาทั่วไปมันจะแปลว่าไปดมกลิ่น smell เนี่ยคือไปดมกลิ่น เนี่ยไปดม เนี่ยกริยาเงี้ยดม อย่างเงี้ยคือดม แต่พอมาเป็น linking verb มันจะแปลว่ามีกลิ่น เช่นมีกลิ่นหอม มีกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ย เราจะใช้ smell แบบเป็น linking verb บวก adjective ต่อไป feel คือรู้สึกอันนี้ตรงๆอยู่แล้ว feel เป็น linking verb แปลว่ารู้สึก appear ก็คือทำท่าทางแบบไหน ปรากฏท่าทางออกมาแบบไหน อันนี้ก็แปลตรงตัวอยู่แล้วอ่ะดังนั้นพี่อ้นขยายหน้าเต็ม ใครจดเสร็จแล้วขอคำว่าโอเค อันนี้จะเยอะนิดนึงนะ ค่อยๆจดไป ระวังจดผิดนะ อย่าสับสนดูดีๆนะ โอเคไหมอ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนมาดูกันนิดนึงนะ มันจะมีคำที่เจ๊ไฮไลท์สีออกแบบส้มๆเนี่ย คือมันจะมีกริยารูปปกติแปลว่าอะไร และเมื่อเป็น linking verb ใช้กับ adjective มันจะต้องแปลว่าอะไร อันนี้คือสิ่งที่แต่ละคนควรจะไปทบทวนทำความเข้าใจ เพราะถ้าเกิดเราจำไม่ได้ เราแปลไม่ถูกต้อง มันจะส่งผลเวลาที่เราเอาภาษาอังกฤษคำกลุ่มนี้ไปใช้เนี่ย เราจะแปลผิด หรือถ้าเราคิดจะพูดภาษาอังกฤษ เราก็จะเรียงโครงสร้างไม่ถูก อันนี้ย้ำเลยนะ ทวนนะ เพราะเดี๋ยวเจ๊พาแต่งประโยคแล้วเดี๋ยวเรางงทีนี้มาท่องสูตรกันดีกว่าเผื่อสำหรับใครต้องเอาไปทำข้อสอบเนาะคนไหนที่เอาไปใช้ในการสนทนาอันนี้สบายๆแต่ใครที่เอาไปทำข้อสอบต้องเตรียมท่องสูตรนิดนึง ฟังจังหวะดีๆนะ Seem sound stay go get grow taste turn be become look remain keep dry find smell feel appear จังหวะจะประมาณนี้นะ ตอนแรกอาจจะฟังแล้วยังไม่ค่อยเข้าหู แต่ลองลองคลอตามเสียงเจ๊ไป เพราะไหมสามสี่ Seem sound stay go get grow taste turn be become look remain keep dry find smell feel appear เร็วขึ้นนะสามสี่ seem sound stay go get grow taste turn be become look remain keep dry find smell feel appear โอเคนะอ่ะทีนี้เราลองมาทุกคนช่วยเจ๊เราจะให้เล่นเกมเหมือนแบบว่าเป็นแบบเป็นคนพูดกันคนละคำดีไหมเดี๋ยวนะสักครู่น้องบอกว่าอะไร I'm fine แปลว่าอะไรเหรอคะ เออเจ๊ว่าไม่ใช่ I'm fine นะเปล่าเจ๊ว่าน่าจะเป็น I'm fine นี้เปล่า อันนี้ใช่ไหม ถ้า I'm fine คือฉันโอเค ฉันสบายดี อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าเกิดว่า I find อันนี้แปลว่าฉันค้นหา หรือแปลว่าฉันคิดว่า ฉันมองเห็นว่า ฉันรู้สึกว่า คนละอันนะ ระวังดีๆ F I N E กับ F I N D คนละความหมายนะ แล้วก็ทีนี้อ่ะเราจะมาเริ่มตะลุยเกมของเจ๊ เช่น เจ๊พูดคำแรกเจ๊พูด seem น้องๆก็ต้องบอก sound stay น้องก็บอก go get grow taste turn เข้าใจยัง เข้าใจยังอ่ะตั้งสติดีๆนะ ตั้งสติดีๆนะ ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว เอาแบบช้าๆหนึ่งสองสาม seem sound stay go get grow taste turn be become look remain keep drive find smell feel appear ทันไหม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 อ่ะทีนี้เจ๊จะให้ฝั่งน้องเป็นคนเริ่มต้นคำว่า seem ก่อนนะ น้องๆเริ่ม seem มาห้าสี่สามสองหนึ่ง seem sound stay go get grow taste turn be become look remain keep drive find smell feel appear ขอรอบสุดท้าย อันนี้ขอรอบสุดท้ายนะ ไปพร้อมกันจับจังหวะให้ดี เจ๊ต้องพยายามจับจังหวะให้ทุกคนให้ได้เพื่อที่ทุกคนจะได้หลอน เดี๋ยวบทนี้จะได้หลอนๆห้าสี่สามสองหนึ่ง seem sound stay go get grow taste turn be become look remain keep drive find smell feel appear จบค่ะ